เป็นหมูผัดกะปิ ร้านยายอร่อย พี่นี่ส้มเป็นพันธุ์อะไรอ่ะ โหลอะไรฮะเนี่ย ลูกเล็กจัง ขนมจีนยำขนมจีนนะ หมึกย่าง หมึกย่าง อ๋อขนมจีนน้ำยาปักใต้ เดี๋ยวข้างใน ต้องมาข้ามตลาดนี้ช่วง ร้านบางร้านยังไม่มา เข้าไป ตลาด800เสา ใช่ไหมไม่ตลาด100เสา บ้านเพระยองครับ ตลาด100เสา ไม่เคยไปดูข้างในเลยตั้งแต่สร้างมา ไปดูรีวิวข้างในดูหน่อยแล้วกัน เดินถึงนะ ปกติ ก็เป็นเขาขายอาหารแห้งนะฮะ ฝั่ง อาหารแห้งเยอะมาก ข้างในไปข้างในเกียดเดินเข้าไปข้างในอ่ะ เป็นซอยเล็กๆเลย ตลาดร้อยเสา ตลาด100 เสาบ้านเพระยองครับ โอเคครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ แนะนำมาเที่ยวครับ